สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะมาสอนในเรื่องของบทที่สาม เรื่องครัวป่าค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะต้องเตรียมหนังสือเรียนภาษาพาทีขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะได้เริ่มเรียนกันในหนังสือนั่นเองค่ะ จากเดิมนะคะ สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับเนื้อหาที่เป็นภาษาไทยโดยรวมไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องได้มาขึ้นเรื่องการอ่านบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็จะให้นักเรียนได้เรียนในเรื่องของหนังสือภาษาพาทีนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะ นักเรียนก็ต้องมีหนังสือเรียนภาษาพาทีนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีหนังสือนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ครูพิมพ์ให้ไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ ใครที่ยังไม่มีหนังสือหรือว่าหนังสือหายนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ อ่า พอนักเรียนเอาหนังสือขึ้นมากันแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดไปที่บทที่สาม เรื่องครัวป่าค่ะ ถ้านักเรียนเปิดไปนักเรียนจะเห็นในรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปที่ขึ้นบทที่สาม ซึ่งในเรื่องนี้จากที่นักเรียนดูรูปภาพนักเรียนคิดว่าเนื้อหาจะต้องเป็นแบบไหนคะ จำกันได้ไหมเอ่ยว่าบทที่สองเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันไป อ่า เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง ซึ่งบทที่สองที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อตอนที่ยังมีการเปิดเรียนก็คือ เป็นเรื่องที่ใบโบกใบบัวจะต้องได้เดินทางย้ายไปอยู่ที่ปางช้างหลวงนั่นเอง แต่ในตอนบทที่สองเนี่ยเขายังไม่ได้มีการเดินทางไป เราก็ต้องได้มาเรียนในบทที่สามก็คือการเดินทางไปส่งใบโบกใบบัวนั่นเองค่ะ ซึ่งระหว่างทางการเดินทางไปส่งใบโบกใบบัวเนี่ยก็ต้องเดินทางผ่านป่านั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการพักแรมต่างๆ เขาก็เลยมีเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งเราจะได้มาติดตามเนื้อหากันในบทนี้แน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาเราก็ต้องมารู้จักคำนำเรื่องกันก่อน ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะเป็นการฝึกให้นักเรียนได้รู้จักการอ่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องช่วยกันอ่านออกเสียงตามครูพิมพ์นะคะ โอเคไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สามสิบสี่ ค่ะ ให้เวลาเปิดสักครู่หนึ่งนะคะ พอเปิดไปหน้า สามสิบสี่ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนแค่คำนำเรื่องกันนะคะ เออ ไม่เยอะเลย มีทั้งหมดอยู่ สาม หน้าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนแล้วก็อ่านตามครูนะคะ อ่ะ เรามาดูรูปแรกกันก่อน เออ รูปแรกนะคะ ก็คือรูปไฟ อ่านว่าไฟ รูปที่สอง แกะ อ่านว่า แกะ รูปที่สาม งอ รูปที่สี่ หอ รูปที่ห้า ย่าง รูปที่หก สูง รูปที่เจ็ด นึ่ง รูปที่แปด ทิ้ง รูปที่เก้า ผัก รูปที่สิบ นก รูปที่สิบเอ็ด บน รูปที่สิบสอง โยน อ่ะเรามาดูหน้าต่อไปกันนะคะ รูปเมฆ อ่านว่า เมฆ รูปนี้อ่านว่า ลอย รูปนี้ปลา รูปนี้อ่านว่าหมา รูปนี้อ่านว่าผีเสื้อ รูปนี้อ่านว่ามะเขือ รูปนี้อ่านว่ามะขาม รูปนี้อ่านว่ากิ่งไม้ รูปนี้อ่านว่าจักกะจั่น รูปนี้อ่านว่ากระต่าย รูปนี้อ่านว่ากระบอก รูปนี้อ่านว่ากระทง รูปนี้อ่านว่าใบตอง รูปนี้อ่านว่าใบตองตึง อ่ะต่อไปเราก็มาดูคำศัพท์ที่อยู่ในกรอบกันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้อ่านตามกับครูพิมพ์ไปเลยนะคะ เผา ใต้ ทั่ว ราว ยิ่ง หิว มิด บึง ซึ่ง ลึก หุง สุก กูบ แทบ แทน เอย พอก สั่ง นัด งง อบ เปิบ ท่วม พวก พืช พริก น้ำพริก เตรียม แปลก กลิ่น กลุ่ม กว้าง หนา ใหม่ หมก นานา ใบไผ่ สีขาว ชาวป่า ของใช้ ท้องฟ้า ได้ยิน โยกเยก ข้าวป่า ข้าวบ้าน ข้าวหลาม หม้อข้าว อาหาร ป่าโปร่ง เช้าตรู่ ดินเหนียว เห็ดหอม เดินทาง เนื้อเค็ม ชนิด เมล็ด ธรรมชาติ อันนี้ก็คือคำนำเรื่องที่จะปรากฏในเรื่องของครัวป่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องมากมายหลายคำเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องฝึกอ่านให้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่เราจะต้องได้เจอกันในเนื้อเรื่องนั่นเอง ซึ่งสัปดาห์นี้คลิปนี้ก็จะมีแค่คำศัพท์และก็คำนำเรื่องเท่านั้นนะคะ ก็มาสู่ในกิจกรรมท้ายคลิปกันละ วันนี้ครูพิมพ์ก็จะสั่งงานมอบหมายงานให้กับนักเรียนทุกคน โดยการให้นักเรียนสอบอ่านคำศัพท์ดังต่อไปนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ คำนะคะ พร้อมกับให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอแล้วส่งให้ครูพิมพ์ทางไลน์นะคะ แล้วครูพิมพ์ก็จะให้คะแนนนักเรียนแล้วก็จะดูว่านักเรียนพออ่านได้หรือเปล่า เออ ก็จะให้คะแนนไป มีทั้งหมด ยี่สิบ คำ ยี่สิบ คะแนนนั่นเอง คำก็ประมาณนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้นั่นเอง ครูก็จะเอามาแค่ ยี่สิบ คำค่ะ อ่า ก็มาถึงในท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็อ่านตามครูนะคะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งให้ครูพิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย